สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายหลายก็เฮ็ดงานคือเก่าเด้อจ้า พุ้นจ้า เรียงถุงไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เรียงถุงแล้ว สิไปเสียบผักตั๊วจ้าพี่น้อง สิไปเสียบผักจ้า พุ้นน่ะ แก้วกาแฟก็มีเด้อจ้า เตรียมพร้อม อันนี้ผักกะแยงจ้า ซื้อมา บัดทีนี้ก็เป็น เดี๋ยวยายหลายสิให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นโหระพาจ้ะ โหระพาก็ซื้อมาคือกัน มาเตรียมถ้าเสียบถ้าซำถ้าปักซำจ้า สิแล้วบ่มื้อนี้พี่น้อง แล้วก็ผักแพวจ้า นี่ นี่ผักแพว เป็นถุงเป็นถุงอยู่นี่จ้า นี่ล่ะ ซื้อเพิ่นมาจ้า งามบ่จ้าพี่น้อง กำละ 5 บาท ยายหลายไปยโสแต่เช้าๆ แต่ดึกๆ แต่ตี 3 พุ้นพี่น้อง ไปหาละซื้อผักแพวมาซำมาเสียบ มาปักซำ อันของเจ้าของกล้าไว้เฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่าก็บ่ทัน ตัดเรื่อยๆ มาซำมันก็ใหญ่บ่ทันเด้จ้า ต้องซื้อเพิ่นนำจ้าพี่น้อง นี่แหล้ว ว่างามบ่จ้า นี่ล่ะกำละ 5 บาทจ้า นี่ตัวนี้ เป็นตาซื้อบ่ ยายหลายสิเอามาปักซำจ้า ซำเบิดมื้อล่ะจ้าพี่น้อง ถุงบักใหญ่เด้อจ้านี่ เทิงอยู่กะละมัง เทิงอยู่อัน เบิ่งยายหลายสิยกไปเบิ่ง ว่าถุงบักใหญ่หนึ่งจ้า ซำไปเรื่อยๆ เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้า ว่า อันนี้ใส่กะละมังไว้ ยายหลายสิยกให้เบิ่ง น่ะจ้ะ นี่ก็ 5 บาทเด้อจ้ะนี่ นี่กำละ 5 บาทจ้า อันตัว เฮ็ดงานไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่ นี่ มันอยู่ถุงนี่ก็มีจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ผักแพว ผักกะแยง ผักกะแยงกะซำจ้ะ ซำเบิดมื้อละจ้ะพี่น้อง อันม้วนติดแล้วตอนนี้จ้ะ ติดแล้วบ่ทันเอาออกแดด นี่ ซำไว้ตะสองสามมื้อติดแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อแลงหลานมาแต่โรงเรียนจั่งสิให้หลานเอาออกแดดให้จ้ะ ม้วนติดแล้วก็มีเอาออกไปแหน่ก็เขาเจ้าก็มาเอา นี่จ้ะ ผักแพวม้วนนี่ก็ติดแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ออกจ้ะพี่น้อง นี่แล้ว มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเบิดมื้อละจ้ะ ยายหลายก็ได้ เฮ็ดงานเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็อยู่ในเรือนเพาะซำนี่ละจ้ะนี่ เรือนเพาะซำยายหลาย นี่เตรียมไว้แล้วจ้ะนี่ เตรียมไว้แล้วแถวนี้ก็ได้ ซำอยู่เบิดมื้อละจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดว่าง มาปักซำซอยยายหลายแหน่ ยายหลายสิบอกดอกว่าซำจั่งใดมันจั่งติด <laughs> ติดเบิดละจ้า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า